หลังจากที่เมื่อวานนี้แพทยสภามีมติมากกว่าสองในสามนะครับให้ลงโทษหมอสามคนที่รักษาทักษิณชั้นสิบสี่วันนี้มีความคืบหน้าครับเพราะว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งให้สอบพยานเพิ่มอีกยี่สิบปากนะครับนอกจากนี้ยังขอหลักฐานเพิ่มเติมด้วยไม่ว่าจะเป็นหลักฐานการรักษาตัวของนายทักษิณตอนที่อยู่ต่างประเทศที่บอกว่าป่วยหนักป่วยเรื้อรังตั้งแต่ต่างประเทศแล้วเป็นยังไงขอหลักฐานหน่อยรวมไปถึงหลักฐานการจ่ายเบี้ยให้กับคนที่เฝ้าเวรนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าเวรที่โรงพยาบาลตำรวจคนที่เฝ้าอยู่หน้าห้องของนายทักษิณที่ชั้นสิบสี่พร้อมกับมีการชี้แจงจากราชทัณฑ์มาด้วยว่ามีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นสี่นายเวรละสองนายก็แบ่งเป็นกลางวันกลางคืนแต่ว่าเจ้าหน้าที่คนหนึ่งสามารถเข้าเวรต่อกันได้นะครับเดี๋ยวจะมีการส่งหลักฐานมาให้ศาลกันต่อขณะที่นายทักษิณหลังจากที่มีความเคลื่อนไหวจากศาลวันนี้นักข่าวก็พยายามไปถามนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรปรากฏว่าเจ้าตัวไม่ตอบคำถามเดินขึ้นรถกลับไปทันทีครับ
เชียร์เต็มแม็กซ์กับโมโนแม็กซ์ทวงแพ็กเกจสุดคุ้มเชียร์กระหึ่มโลกสะใจกว่าครั้งไหนๆ Get ready Get Mono Max มันแน่เร็วๆนี้